There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวชินระฮีโร่หลังปรับสมดุลมานะครับผมในร่าง Hyper Max นะครับ ก็ไอดีนี้นะครับผมเป็นไอดีทางบ้านนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะที่นำรหัสมาให้ผมรีวิวนะครับผมก็เป็นรหัสที่สวยเลยนะครับผมสวยใช้ได้เลยนะครับ มีเจสสิก้าแม็กชิโร่นะครับผมเอ้ย นัสึแม็กนะครับชินละแม็กไม่ใช่ชิโร่แม็กนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีโคนี่นักพนันมือโป้นะครับผมสเลนาไม้แม็กนะครับผม แล้วก็โคนี่มัธยมแม็กนะครับ ก็ถือว่าเป็นรหัสที่สวยใช้ได้เลย เพราะว่ามีเจสสิก้าแม็กด้วยนะ แล้วก็ส่วนของเรื่องเกียร์เนี่ยก็ถือว่ามีเกียร์ฟรีซะส่วนใหญ่นะครับผมตามนี้เลยนะ เกียร์จัดดาวมี 2 ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นนะครับผม 3 ชิ้นนะ แล้วก็ชุดฮาโลวีนมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมที่นำรหัสมาให้ผมรีวิวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนแล้วกันนะว่า ชินละโดนปรับสมดุลอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผมก็ จาก buff แต่เดิมนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย 100% เปลี่ยนมาเป็น 120% นะครับผม buff หลบหลีกเนี่ยจาก 30% เป็น 40% buff หลบทักษะ 30% เป็น 40% ครับผม ก็ถือว่าดีขึ้นแหละ ดีขึ้นมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับผม ส่วนแร่ธาตุนะครับก็ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าแร่ตัวนี้นะครับชินระมันใช้เยอะมาก แล้วตอนนี้ ทางเกมเนี่ยได้ปรับให้มันใช้แร่น้อยมากใช้แร่น้อยลงนะครับผม บอกเลยว่าคนน่าจะใช้ตัวชินระมากขึ้นแล้วนะครับผม โอเค ก็ชินระร่างเรนเจอร์ธรรมดาเนี่ยจากแร่ 1,660 เป็น 1,500 นะ ขั้นสูงสุดเนี่ยหรือว่าร่าง ultra เนี่ยจาก 2,000 เป็น 1,080 เอ้ยจาก 2,000 เป็น 1,800 นะครับ ขออภัยนะครับผม ขั้น hyper เนี่ยก็จาก 1,830 เป็น 1,650 นะครับ ถือว่าในร่าง hyper เนี่ยถือว่าลดแร่มาประมาณ ลดแร่มาประมาณ2 180นะครับผมลดแร่มาประมาณ 180 จุดเลย ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวนะ 180 แร่ธาตุสิไม่ใช่ 180 จุด <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับผม ก็ไม่ค่อยถนัดใช้คำทางการเท่าไหร่นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ชินระนะครับผมเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับผมความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกตินะ ความเร็วการเคลื่อนที่นี่เร็วมากนะครับ ถือว่าโอเคเลย ระยะโจมตีเนี่ย 80 จุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่โอเคเลยนะครับ skill หนึ่งนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ โดนปรับมานะครับ ก็มี buff ความเร็วการเคลื่อนที่พรรคพวกเนี่ย 120% นะครับ buff หลบหลีก 40% buff หลบทักษะ 40% นะครับผม skill นี้กว้าง 310 จุดนะครับผม ส่วน skill ที่ 2 นะครับ ในร่าง hyper นะ มียกเลิกอมตะนะครับทำให้ศัตรูชะงักหรือว่าทำให้ศัตรู stun นั่นแหละ แล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูครับผม skill นี้กว้าง 120 จุดนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ผมไม่รู้นะว่าข้อมูลเชิงลึกมันมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องพี่เทเคเรนเจอร์นะ ผมไม่มีข้อมูลเชิงลึกให้ดูนะครับ ก็รีวิวสไตล์โคจินะครับผม ก็ความสามารถเป็นความสามารถกลุ่มนะครับในร่างเรนเจอร์ธรรมดาเป็น buff พลังชีวิตนะครับผม แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับผม อันนี้เป็นความสามารถเรนเจอร์ธรรมดานะ ขออภัยจริงๆนะครับ เหมือนผมจะพูดผิดไปนะครับ ก็ buff พลังชีวิต ส่วนความสามารถ hyper เนี่ยเป็นเฮือกสุดท้ายนะครับผมก็เหมือนกับโคโลโบกอบลินสเลเยอร์นะครับ ตัวกอบลินสเลเยอร์เลยนะครับผมก็ ยืนนานขึ้น 7 วินาทีนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีข้อมูลเชิงลึกอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า อาจจะ8 วินาทีก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับผม โอเค ผมก็ได้ใส่เกียร์คาถาเวทของราชินีซัลลี่นะครับ หมวกสุดแกร่งเลโอนาร์ด และก็กระเป๋าปีกความมืดเนาะ กระเป๋าปีกความมืดนะครับ หลบหลีกเนี่ยหลบ skill เนี่ยประมาณ 103 จุดนะ ใช้ skill ประมาณ8ใช้ skill ประมาณ 71 นะครับผม 71 นะครับผม 71%หลบ skill 103%นะครับ แม่นยำทักษะเนี่ย 26%ต้าน skill 80% นะครับ ลดแร่ไป 290 จุด ยังไม่บวกสมบัตินะ อันนี้เป็น 1,300 1,360 ยังไม่บวกสมบัตินะครับ น่าจะใช้แร่น้อยกว่านี้ แล้วก็ยังไม่ได้บวก buff Ranger ด้วยนะครับ buff Ranger เดือนของมันเองนะครับ ก็ลดแร่ธาตุซัน Ranger 30%แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 50% นะ ตอนนี้พลังชีวิตก็สูงมากแล้วนะครับ ยังมี buff พลังชีวิต 50% อีกนะ บอกตรงๆว่าถึกมากๆนะครับ ดูดิ ค่าเลือดคือแบบ 97 ล้านอ่ะ จะแตะ 100 ล้านแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปลุยที่ stat หลักกันดีกว่านะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวรีวิวในด่านที่ 400 เลยแล้วกันนะครับผม 408 นะครับ ด่านบอสเลยนะ อันนี้เนี่ยผมว่าไม่ใช่เน็ตผมนะ น่าจะเป็นที่ทางเกมมากกว่านะครับ คือตัวเกมเดี๋ยวนี้คือแบบหมุนนานมากอะนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เนี่ย แล้วมันก็จะให้แบบเราอันนี้อีกครั้งนะครับผม เนี่ย โอเค ด่าน 400 นะครับผม 408 นะ โอเค มาเลยครับผม ก็ผมได้รีวิวร่าง 140 ร่างกันต้าไปนะก่อนปรับสมดุลนะครับ นี่ไงชาแร่861 เอง skill ที่ 1 ครับผมนี่ buff วิ่งเร็วมากขึ้นนะครับผม skill ที่ 1 buff หน้าป้อมแล้วก็ buff พื้นที่ที่มันยืนนะครับ นี่สลับตำแหน่งนะครับผม 120 จุดนะครับ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ยืนได้อะคือยืนได้จริงๆนะครับ โอเค auto ไปเลยดีกว่านะครับผม นี่ลองมาสลับปุ๊บนี่เห็นไหมเห็นไหมเพราะถ้าเกิดว่ามันกองมาเป็นจุกๆแบบเนี้ยมันน่าจะข้ามได้ดีมากขึ้นนะ อาจจะข้ามมากกว่า 120 จุดก็ได้ แต่สำหรับผมนะมันก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะข้ามได้มากเพราะว่ามันเป็นกองเป็นกองแบบเนี้ยนะครับ มันน่าจะแบบ คำนวณมากขึ้นนะครับผม หรืออาจจะข้ามแค่ 120 จุดจริงๆนะหรืออาจจะมีค่าแฝงอะไรต่างๆนานานะครับ นี่แตกแล้วนะครับผม เป็นไงเป็นไง ก็ไม่ได้ทดสอบเครื่องสุดท้ายนะ เพราะว่ามันถึกมากๆ เดี๋ยวเอาไปทดสอบใน PVP แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับถึกมากถึกมาก ผมลองดูจริง ถ้าเกิดว่ามันมี damage นะ บอกเลยว่าตำนานน่าจะใช้อ่ะนะครับผมตำนานน่าจะใช้อ่ะ เพราะว่ามันมีเฮือกสุดท้าย มีเฮือกสุดท้ายที่ถ้าเกิดว่ามันตายในตอนมันสลับเนี่ย มันก็จะไปขวางได้ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับผม โอเค ตัวบินนะครับ ทีมนี้เดี๋ยวจะลองสู้ดู เพราะว่าเรามีเจสสิก้าแม็กนะครับ ทีมที่ 3 นะ ผมตั้งไว้นะครับผม ไอดีนี้เสียดายที่ไม่มีบอสจระเข้นะ ถ้ามีบอสจระเข้บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ มาเลยครับผม มา ชินละ buff หน้าป้อมนะครับผม เอามา combo กับนักสื่อคือโคตรเท่ ผมขอบอกตรงนะ ดูนะดูนะดูนะคุณผู้ชมดูนะ ชินละนักสื่อนะ เนี่ย โคตรเท่อะไฟอยู่ข้างหลังมันเนี่ย ไฟสีน้ำเงินแล้วก็ไฟสีแดงนะ เอาตรงนะ ชินละนะครับ น่าจะมีเปลวเพลิงที่ร้อนแรงกว่านัสึเพราะว่า เท่าที่ผมเรียนมานะ เปลวเพลิงสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า มันจะมีอานุภาพรุนแรงกว่าเปลวเพลิงสีไฟนะ ประมาณนั้น ถ้าผมเข้าใจผิดขออภัยด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมชินละก็สลับตำแหน่งไปแล้วนะเห็นไหมโอเค เดี๋ยวรอดูความสามารถของมันนะ ความสามารถที่สุดท้ายนะครับผมนี่ยังไม่แตกอ่ะกระเด็นอีกแล้วรอบนึงกระเด็นอีกแล้ว3รอบยังไม่แตก <laughs> ปอจระเข้โอ้ยังไม่แตกยังไม่แตกอุ้ยโดนลำนำยนต์หรือเปล่าเนี่ยนี่ไงนี่ไงเฮือกสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมเฮือกสุดท้ายแบบนี้นะครับโอเค ผมยังไม่ได้นับวิเลยอ่ะขออภัยจริงๆอ่ะดูเอาแล้วกันนะดูเอาแล้วกันนะครับผมว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ มันเก่งแค่ไหน โอเค ยืนขวางศัตรูอุ้ยโอ้โหดาวินชีก็โหดจัดเลยดาวินชีอ่ะขอบอกตรงว่าดาวินชีโหดจัดเลยอ่ะก๊อปเป็นแถบเลยอ่ะคุณผู้ชม โอเค ไม่เป็นไร เรียบร้อยครับผม พัดทีเดียวคือแตกฮะ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับผม เอ้ยชอบ คือผมชอบที่มันแบบ คือผมชอบที่ skill 1มันเท่มากนะครับ แต่ว่า skill 2เนี่ย รู้สึกว่ามันจะไล่ skill นานไปหน่อยนะครับ อุ้ย อันนี้เกิดชาตินี้พี่นุเทพ3ตัวเลยนะครับผม โอเค ลองดูกับทีมนี้เลยแล้วกันนะครับ มา โอเคครับผม ก็ บอกตรงว่านัตสึยืนค้ำชินละยืนสลับตำแหน่ง combo มหาโหด นี่ ชินละสลับตำแหน่งหน่อย สลับตำแหน่งปุ๊บ นี่สลับกับลุยเจิดนะครับผม นี่ไปเลยพวกไปเลย อย่างนั้นแหละ สวย สลับตำแหน่งอีกปุ๊บ นี่ไปขวางอีกนะครับผม ไปขวาง ถ้าเกิดว่าทีมฝั่งศัตรูไม่มี damage ธาตุน้ำดีๆ อย่างเช่นบอลจระเข้ชินโนสเกะ หรือว่าก็ลูเดียเนี่ย บอกเลยว่า ชินละหมูหวานอะชินละคือแบบกินจับๆเลยอะกินแบบสบายๆเลยอะครับ นี่เห็นไหมแป๊บเดียวสลับไปตำแหน่งหน้าป้อมแล้วนะครับผม โอเค ทีมนี้เราได้เปรียบเพราะว่า ตัวของเราเหนือกว่านะครับผม เรียบร้อยครับผม ก็ชนะไปนะ เสียดายเสียดายเสียดายมากๆที่ skill 2มันไม่มี damage นะ ถ้ามี damage คือมันเก่งจะจัดเลยนะ บอกตรงนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอสู้กับทีมที่แบบพอจะสู้ได้มากกว่านี้ อ่ะ ทีมนี้ละกันนะครับ มีชินละกับ เฮ้ย อาร์เธอร์แม็กหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมเห็นอาร์เธอร์แม็ก เอ้ย ไม่เห็น ไม่ใช่นี่หว่า ขออภัยตาฝาดนะครับผม ช่วงนี้ยิ่งเบลอเบลอหน่อยนะครับ เบลอมาก <laughs> เพราะว่า ขยันขันแข็ง ขยันขันแข็งมากไปหน่อยผมเนี่ยนะครับผม โอเค buff หน้าป้อมพร้อมกับนัตสึเรียบร้อยครับ นี่ ไปเลยพวก ชินละสลับตำแหน่งปึ๊บ อ้าว สลับตำแหน่งไม่ได้นะครับ โดนโคนี่มัธยมขัดขวาง เห็นไหม คือถ้าเกิดว่าไปเจอพวกบอสจระเข้โคนี่มัธยมกอบลินสไลเยอร์เนี่ย มันจะสลับตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวชนะทางของชินละนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้สลับได้แล้วนะครับผม ก็มีบางครั้งที่สลับได้ ไม่ใช่ว่าสลับไม่ได้เลยนะครับ โอเค ชินละสลับตำแหน่งด้วยนะครับผม มา เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชม เห็นไหม อ้าว what the โอเค นี่ไงชินละนะครับ ยังอยู่นี่อยู่เลยนะครับผม โอเค มาเห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่สลับตำแหน่งไปแล้ว สลับตำแหน่งไปแล้ว สลับตำแหน่งไปอีก โอ้โห นี่ไง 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 ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ อยู่หน้าป้อมแล้วนะครับผม ไปยืนขวางเลยนี่ไง ความสามารถเฮือกสุดท้ายติดแล้วนะครับผม อุ้ย ถือว่าติดนานอยู่นะ ติดนานเลยแหละนะครับผม ติดนานกว่าโคลโบกอบลินสเลเยอร์หรือเปล่าเนี่ย กอบลินประมาณ5วิหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ย เอาว่า เอาว่า เนี่ยไปยืนขวางได้เลยอ่ะถือว่าป่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะ โอเคเลยโอเคเลยอุ้ยแต่ว่ายื้อนานมากเลยอะยื้อนานมากนะเพราะว่าไอ้นี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ฟรีนะครับผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็สู้ต่อไป อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมทีมศัตรูถึง ถึกขนาดนั้นวะเนี่ย โอเคผมพัดเลยแล้วกันนะครับผม พัดเลยพัดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า น่าจะยื้อไปนานหน่อยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นโคนี่มัธยมอะไรมันจะถึกขนาดนั้นคุณผู้ชม ผมแพ้หรือเปล่าเนี่ยผมแพ้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมขอดูก่อนว่าทำไมเขาโหดขนาดนั้นน่ะเกียร์เขาดีขนาดนั้นเลยใช่ไหมโอ้โห เกียร์เขาโคตรโหดเกียร์7ดาวเขามากกว่าผมอ่ะคุณผู้ชม หุ้ยแพ้เฉยเจสสิก้าแม็กแพ้เฉยนะครับผมโอเคผมน่าจะประเมินต่ำผมน่าจะประเมินสูงไปหน่อยนะครับโอเค แต่ผมว่ามันน่าจะชนะได้นะรอบที่แล้วอ่ะโอ้โหโคนี่มัธยมคือเถื่อนจริงๆอ่ะผมยอมรับจริงๆเลย คือแบบมันขวางดีมากอ่ะ ขวางพายุขวางไม่ให้สลับขวางไม่ให้อันนี้ต่างๆนานานะ สุดจัดสุดจัดสลีน่าไม้ก็ทะลวงโคนี่มัธยมไม่ได้นะครับ โอเค รอบนี้ ชินละนะครับผมจะสลับตำแหน่งได้หรือเปล่าขอดูหน่อยปึ๊บ สลับแล้วโอเคสลับอยู่สลับอยู่นะโอเคครับผม เจสสิก้าเป่าหมูช่วยเป่าลมดิเป่าหมูช่วยลี่หน่อย เป่าเลยเป่าเลยชินละไปเลยพวกชินละเอ้ยเรียบร้อยโดนนี่ไงความสามารถที่สุดท้ายได้แล้วได้แล้วนะครับผมโอเค โอ้โอต้องพัดแล้วแหละต้องพัดแล้วแหละจังหวะนี้ไปเลยพวกไปเลย รอบนี้น่าจะชนะนะสลับตำแหน่งโอเค ไปแล้วผมไปแล้ว มันต้องอย่างนี้สิโอเคโอเคโอเคเรียบร้อยครับผมรอบนี้ชนะนะโอเค เสียดายรอบที่แล้วมากแพ้เฉยเลยนะครับคำนวณผิดพลาดนะครับผม โอเครอบสุดท้ายแล้วนะครับขอเจอ damage ธาตุไม้หนักๆหน่อยก็ได้นะ damage ธาตุไม้หนักๆเลยนะครับ โอ้โห แม่เจ้าเอลซ่าหนักจริงๆด้วยนะครับผม โอเคทีมนี้ไม่น่าจะสู้ไหว ทีมนี้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลองสลับกับเมเลโอดัสดูนะครับ เผื่อมาสลับกับเมเลโอดัสดีนะครับผม แบบว่าไม่โดน stun เมเลจากเมเลโอดัสก่อนนะครับเพราะว่าเมเลโอดัสคือ stun แม่ทุกธาตุนะครับผม stun ได้ทุกธาตุอะเปี้ยง ยังไม่โดนโอเคยังไม่โดน โอเค ชินละสลับปุ๊บสลับง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าดัสเป็นตัว damage ธาตุไม้ซึ่งเป็นตัวแพ้ทางของชินละนะครับผม โอเค มา อุ้ย โอ้โห โดน skill อะไรเนี่ย บอสจระเข้นะครับ โดน skill บอสจระเข้ลูเดียสนะครับ มา ยืนขวางไว้อยู่ โอเค สลับตำแหน่ง โอเค ไปอยู่นั่นแล้ว ไปอยู่นั่นแล้วนะครับ อยู่กับฝูงชนกับศัตรูแล้วนะครับ โอเค ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ เนี่ยเห็นไหม เสียดายมากเลยนะ เสียดายที่มันไม่มี damage มากเลยอ่ะ นี่ไงเครื่องสุดท้าย ความสามารถเครื่องสุดท้าย อุ้ย เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยว เอ้ย ไม่ได้ดูทีมตัวเองเมื่อกี้ โอ้โห โดนอ่ะ โอ้โห โดนแปรรูปด้วย เจมมืดนะครับ โอเค รอบนี้น่าจะแพ้เพราะว่าเกียร์เขาโหดกว่าหรือเปล่าวะ เออว่า โอ้โห เสียดายไม่เป็นไรครับผม ก็นี่แหละครับ ความต่างชั้นของเกียร์ฟรีกับเกียร์7ดาวเยอะๆนะ ดูไว้นะครับ ดูไว้ ผมก็บอกไว้เลยนะว่าให้เก็บ ruby ไว้สุ่มเกียร์คริสต์มาสเพื่อจะให้ทีมเราเนี่ยยกระดับไปอีกขั้นไปอีกก้าวหนึ่งเลย เพราะว่าเกียร์คริสต์มาสอ่ะมันดีมากๆเลยนะครับ ทุกช่องเลยนะ ทั้งเกียร์อาวุธ เกียร์ป้องกัน แล้วก็เกียร์เครื่องแต่งกายนะครับ เผลอๆอาจจะเทียบเท่ากับเกียร์7ดาวชิ้นอื่นด้วยซ้ำนะครับ บางชิ้นนะ ไปเลยครับผม ก็ผมรู้สึกว่าผมจะจ้องไปทางชินระมากไปหน่อยก็เลยแบบทำให้เสียเปรียบมากนะครับ แต่รอบนี้ก็น่าจะชนะได้อยู่มั้งนะครับ โอเค ชินระไปป่วนหน่อย โอเค เรียบร้อยครับผม มา เรียบร้อยครับ รอบนี้ชนะนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็มารีวิว ชินระฮีโร่ในร่าง Hyper Max หลังปรับสมดุลนะครับผมก็ถือว่าใช้งานดีอยู่นะร่าง Hyper Max นะครับผม เนี่ยเป็นอีกแล้วอ่ะตัวเกมเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะดูดิ ไม่รู้ว่าทำไมปัญหามันเป็นแบบนี้ตลอดนะ หลังๆมานี้มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มารีวิวชินระฮีโร่ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็รีวิวสไตล์โคจินะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตาเนมินนาบ๊ายบายครับผม